จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้สร้างความร่วมมือกับบริษัทร่วมเจริญพัฒนาจำกัดมหาชน หรือแว่นท็อปเจริญ ในการยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาหลักสูตรตอบโจทย์ธุรกิจ เพื่อสร้างโอกาสให้นิสิตได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และเตรียมความพร้อมเข้าสู่โลกของอาชีพอย่างมั่นใจ ซึ่งได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2568 โดยศาสตราจารย์ดร.วิเลิศ ภูริวัฒน์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และนายนพศักดิ์ ตรีพรชัยศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทร่วมเจริญพัฒนาจำกัดมหาชน เป็นประธานในการลงนามบันทึกข้อตกลง การลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ มุ่งพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนด้านบริหารธุรกิจและสาขาที่เกี่ยวข้องให้มีความทันสมัย เน้นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างความพร้อมให้นิสิตก้าวสู่การทำงานหลังสำเร็จการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนโครงการฝึกงานและ Talent Project ที่เปิดโอกาสให้นิสิตเข้าร่วมทำงานกับองค์กรจริง สร้างทักษะและเสริมความเข้าใจเชิงธุรกิจ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นบัณฑิตคุณภาพ โอกาสนี้ผู้บริหารของทั้งสองหน่วยงานได้กล่าวถึงความสำคัญของความร่วมมือที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และเล่าถึงโครงการต่างๆที่จะมีขึ้นหลังจากที่ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกัน
สุขภาพกายที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ผ่านสุขภาพทางสายตานะครับ และวันนี้นะครับการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยครับเราใช้แว่นตานั่นคือโลกทัศน์ของเรากว้างขึ้นทางท็อปเจริญเองนะครับได้มี นิมิตหมายนะครับความคิดนะครับอยากจะพัฒนาให้เยาวชนของเราเนี่ยครับได้มีคุณภาพการเรียนการสอนที่ดีนะครับทั้งหมดก็เลยเป็นความร่วมมือกันว่าเป็นการอนุเคราะห์นะครับเป็นการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้นะครับโดยการที่มีแว่นสายตาที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นความช่วยเหลือนะครับจากท็อปเจริญนะครับที่มีต่อนิสิตนะครับแล้วก็บุคลากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
เพราะว่าดวงตานี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าถ้ามีดวงตาที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตการเรียนการสอนนะครับ และดีขึ้นนะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษานะครับ การดูงานหรือการฝึกงานนะครับ หรือมอบทุนการศึกษานะครับ ให้กับนักศึกษา ของจุฬาลงกรณ์นะครับ รวมทั้ง ไม่ว่าจะเป็นโครงการวิจัยต่างๆนะครับทางท็อปเจริญก็ยินดีที่จะ support นะครับรวมถึงอนาคตนะครับเราก็จะมีความร่วมมือทางด้านวิชาการอะไรที่จะมาเสริมกันได้นะครับเพื่อให้เป็นการต่อยอดนะครับให้มีศักยภาพของทางจุฬาลงกรณ์และนักศึกษานะครับได้มีการเพิ่มพูนความรู้มากขึ้นนะครับ
นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของการความร่วมมือกันทางวิชาการทางวิจัยนะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีคณะวิทยาศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับและคณะเกี่ยวข้องกับสุขภาพเยอะแยะนะครับและวันนี้นะครับเราคณะแพทยศาสตร์จักษุแพทย์ต่างๆนะครับอันนั้นคือการพัฒนานะครับในโครงการวิจัยที่ร่วมกันและวันนี้ไม่ได้เป็นการวิจัยที่ทางสายตาที่เป็นการวิจัยในเรื่องของโรคทางสายตาแต่ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้นนะครับสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นนี่คือที่มาแล้วก็คือ มองเป็นคุณค่าและคุณประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือในครั้งนี้ครับ
ความร่วมมือระหว่างจุฬาและแว่นท็อปเจริญยังครอบคลุมถึงการมอบสิทธิพิเศษด้านบริการสายตาและเลนส์แว่นตาให้กับอาจารย์บุคลากรและนิสิตจุฬาซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตและส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาและสร้างทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพพร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและโลกธุรกิจในอนาคต คมประพัฒน์จิระภูลทิพย์ถ่ายภาพ ธนกร วัสยานนท์ รายงาน